重ねた少年がナイフを持って走った。僕らは命に嫌われている。価値観のエゴも押し付けて、いつも誰かを殺したい歌を。
มันเป็นวันที่โปร่งใสดีนะข้างนอกนี่นะนกเปล่งเสียงเพลงดอกไม้เบ่งบาน ในวันแบบนี้เด็กอย่างเธอน่ะควรมอดไหม้ด้วยไฟนรก หันกลับไปหนูอย่าได้ช้า ถ้าฉันจะต้องกลับคำสัญญาที่เคยให้ไว้เพื่อเธอ ดังนั้นอย่าก้าวมาข้างหน้า ไม่งั้นเพื่อนแต่เราจะได้มีปัญหา แต่เด็กอย่างเธอมันไม่เคยฟังใคร แล้วคนอย่างฉันก็ไม่โง่ขนาดต้องมา
ได้รับข้อความเพื่อกลับบ้านมาเล่นด้วยกันและด้วยความวาดวันไม่มีดวงคุ้มกันและในความสุขนั้นอาจจะเริ่มเลือนหายจากไปรอเราฟื้นคืนไว้ให้ดีกับซากศพที่นายทิ้งไว้แรมปีพัฒนา
เกินไปอ่ะอุ้ยโรงเรียน้กูลืมไปกูเลิกโรงเรียนมานี่หว่าเอาละครับครับสวัสดีกันด้วยนะอยู่กับผมสตาร์
โอ เจอแบบนี้กูไม่ไปโรงเรียนแล้วไอ้สัตว์เอ้ย
โจโจ้ทีวีนะวันนี้ก็มาเล่น
NB หายเอานี่ไงเจอละ
map ที่คล้ายๆ
พี่หาย
Phasmophobia นะก็เป็น map
พี่หายแล้ว
ผีนะ
นี่ไงเจอละ
มาดิไม่กลัว
เฮ้ยนั่นแหละพระเยซูให้กูด้วย
เกลือมาก
NB Camera
วันนี้นะผมก็มาอัดคลิปนะ
โอ้
เราก็เล่นๆกันตั้งแต่เช้าแล้วนะแต่ไอ้เชี่ยกัดมึงเล่นเหี้ยอะไรมึงเนี่ย ไม้กางเขนไง
กูเล่นเกลือหมดแล้ว
มึงอยู่ไหนกันเนี่ย
ไปกันเลยลุยไปไปไปลุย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 
นี่อยู่นี่ เยี่ยม
ลืมกูเล่นเกลือหมดแล้ว
มี ไฟเปิด
กูเล่นเกลือหมดแล้ว
เปิดไฟแล้ว
แล้ว quest ที่มันต้องใช้เกลือนี่คืออะไรเนี่ย
กูเล่นเกลือหมดแล้ว
มาไอเด
ออกไปฉายตรงนี้หน่อย
ไอน็อตเดี๋ยวมึงไปกับกู
เฮ้ยไฟฉายที่หน่อยสั้น
เดี๋ยวน็อตเดี๋ยวมึงไปกับกู
โอเคปกติดีไปแล้วไปต่อ
กัดกูเล่นเกลือกัดกูเล่นเกลือ
กัดปูกินขี้
จะไง จะแยกทางกันหรือยังไง
กูรวมเลยดีกว่าว่ะกูรวมเลยดีกว่า
แยกเหมือนเดิม
รวมเค
ไปด้วยกัน
รวมเลยดีกว่า
ซ้ายขวาก่อน
ห้องอาหารก่อนห้องอาหารก่อนห้องอาหารก่อน
ตายก่อนไหมเฮ้ยเหี้ยตะกี้กูโดนอะไรวะตะกี้กูโดนอะไรวะ
เฮ้ย มันเหล็กแล้วเหรอ ยัง
เร็ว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 เหล็กแล้วไอ้สัส
เนี่ย
มันไม่เหล็กมันไม่เหล็กมันยังไม่เหล็กอุ้ยต่อ
ไม่เหล็กก็เหี้ยละ
ไม่เหล็กก็เยี่ยอะไรสัตว์ไฟรีบๆเฮ้ยไปกูไป
เฮ้ยเพี่กูโดนอะไรวะ
เฮ้ยเปิดมาก็เหล็กแล้วเหรอ เปิดมาก็เหล็กแล้วเหรอโอเค demon ไปกลับบ้าน
โอเคไป demon
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
กลับบ้านกันเถอะทุกคน
เฮ้ยเดี๋ยว
เออเราเล่นไม่ไหวจริงว่ะเพื่อนเราต้องมา
เฮ้ยแค่
เรามาไม่ครบตี
ก็ คลิปนี้ขอตัวจบไปก่อนนะครับเพราะ เกลียดเอาเด็กเล่นไม่ไหวแล้ว demon เลง
ไอสัตว์นั่นก็เกินไปนั่นก็เกินไปเฮียนั่นก็เกินไป
จะเปิด demon ในสัตว์เลงมันเลงแล้ว demon เลย
นี่กูมาตอนคลิปจบเหรอเนี่ย
ไอเฮียนั่นก็เกิน
ดูดิ demon จริงไหมเออ demon
เป็นไงล่ะไอเฮียระดับกูแล้วเป็นไงระดับเปลี่ยนกูแล้ว
เริ่ม
map เล็กจะตาย
มาแวว
ผีตัวนี้ชื่อว่า โจทาโร่
What the fuck
จอห์นเดวิดไอสัตว์
จอห์นเดวิดบาซากิ
มันใหญ่แล้วกูรู้สึกว่ามันมีอะไรไม่รู้ภูเขาอยู่ตรงหน้ากู
กัดคุณนักเล่นเกลือ
ออกไฟหน่อย
ไอ้กัด กัดเล่นเกลือไอ้กัดเล่นเกลือ
ได้ไรเฮีย
กัดเล่นเกลือ
มากันเขตก่อน เฮ้ยมันต้องมีอีเวนต์เล่นมันต้องมีอีเวนต์ให้ผีเหยียบเกลือแล้วนะ
ไอ้กูเพื่อนนะ ไม่ช่วยเยี่ยอะไรไป
เอ้ยมันต้องมีอีเวนต์ให้ผีเหยียบเกลือด้วยเอ้ยมึงอย่าเล่นเยอะ
หายหมด
เออนั่นแหละผีเหยียบเกลือพ่อมึงตาย ไปเปิด
ทำไมกูสงสัย
ไปเออ
อะไร
13 องศาหน้าประตูบ้านเรา
เปิดที่เปิดที่
เอ๊ะไม่หนาวตรงนี้ล่ะ
โอเคไม่หนาว ไม่หนาวใช่
แบบพวกชีนี่
เดี๋ยว อ๋อกูรู้แล้วกูเคยมาแล้วกูมาละ
หนาวหนาวหนาวด้วยหนาวด้วย
จะปิดประตูออกมันปิดประตูเรา
ใต้หนาวแล้วไอ้เหี้ยหนาวหนาว
แป๊บหยุดก่อน
ไวอายูน
ถอย หลักฐานแรกคือหนาว
อันที่สอง อันที่สอง Ghost Orb
หลักฐาน3กดบล็อก
มันตอบไหม
ตอบ เมื่อกี้กู
โอเคจบ
ตอบ where are you มัน
โอเคชัดเจน ชายไอ้ เฉดด้วยเฉด
เฉดที่อะไรโปรตุเกสไอสัตว์มีฟีดมีกดบล็อกมีกดออฟ เออแต่กูก็ไม่เข้าใจเหมือนกันไอ้ผีเหี้ยนี่มันเป็นเหี้ยอะไรกับกูอะ ถามทุกคำตอบทุกคำ
นะ ทำใจ
ทำใจแล้วปล่อยวางไอ้เหี้ย
<laughs> อย่าไปมาได้เป็นปีศาจ
มีเสน่ห์ไง
ทำใจแล้วปล่อยวาง ทำใจแล้วปล่อยวาง
ในแรงเนี่ย
กูมีเสน่ห์ไง
ตาหน้าเอาไอ้น็อตไปคุยดีกว่าว่ะ
ลงแบบซีไล่ล่า
ตาหน้าเอาไอ้น็อตไปคุยดีกว่าว่ะกูกลัวกูโดนหักคอว่ะ แล้วก็มึงก็เผื่อเกลือไว้สักกระป๋องนึงแล้วกัน เกลือแรกมึงก็เล่นเกลือสองเกลือ
ก็ได้ พูดเองนะ กูเดี๋ยวนะ กูซื้อเกลือมากี่กระป๋องกูเล่นให้หมด
เล่นเฮียไม่เฮียอะไรมันต้องมี quest เล่นมันต้องมี quest ให้ผีเหยียบเกลือด้วยมึงเล่นแค่กระป๋องเดียวก็พออีกกระป๋องนึงมึงก็กินอีกกระป๋องนึงก็
เฮ้ยดาวิชีบอร์ดดาวิชีบอร์ด
ไหน ไหน
มานี่จัด
ว้าว
มา
ของชอบ
ถามก่อนถามก่อน
นี่น้องมานี่ไอสัตว์ของชอบกู ลากออกมา ฮะ
เฮ้ยมึงออกจากประตูนี้ต้า
คุณอยู่นี่ไหม
เฮ้ยทำไมกูเปิดประตูห้องมึงไม่ได้
อุ้ยเหี้ยน่าขี้
เป็นไงบ้าง
ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ได้โปรดคุยกับกูเถอะขอร้องล่ะคุยกับกู
มันไม่เล่นด้วยมั้งเนี่ย อ่ะคุยกับมึงละ
ผมมีอะไรพี่สัน
ไอสัตว์ที่นี่มันเปิดไฟเล่น
มึงจะเปิดไฟเล่นน้ำพ่อมึงเหรอกูก็มองไม่เห็นมันดี กูอยู่ไหน
ห้า quest นี้ต้องใช้เกลือ
เมื่อกี้ไม่ได้ปิดใช่ไหม
ไอเล็กกูไม่น่าเล่น
ตามันปิดสัตว์
กับ quest นี้เลยเว้ย quest นี้ต้องใช้เกลือ
ถ้ามันกระพริบปากนี่กูแอบแล้ว
ศพอยู่ไหน
โอเค
นะถ้าน้องหาที่เห็น
มันไม่เล่นด้วยว่ะ
ตกใจตัวไอ้น็อตเนี่ยเมื่อกี้บอกเลยนะ
มันไม่เล่นกับกูอ่ะ มันไม่เล่นกับกูอ่ะ
มึงก็ตกใจตัวมากกว่าปะ
เฮ้ยหรือว่ามันเล่นกับกูวะ
ไม่รู้
เมื่อกี้มันเปิดประตู
ไอ้เจ้าหนูมาเล่นกับฉันสิ
เมื่อกี้มันเปิดประตูเดี๋ยวกูลองถามมันอีกรอบนึง
เดี๋ยวดูว่าทำบ้าง
เฮ้ยไอ้เคี้ยมึงอยากไปไหน กูถามมัน น่าหีนี่
โอ้ชัดเจนละ
อะอะไร
แป๊บนึงนะ เดี๋ยว พวกมึงถามกันเสร็จยัง
ไม่ตอบ
ยัง
ไม่มีอะไรเลย
ไม่ได้
ไม่ตอบพี่อะไรกูเลย
สักหมาก็วางแม่งเลยสัตว์
ไปไปไปไม่ตอบอะไรเลย
ไปเราแค่สำรวจต่อดีกว่ามีโอกาสเป็นคุณก็เดมอนแล้วตอนเนี้ย
ไม่ demon demon มันจะดูร้ายกว่านี้กูมันจะเงียบๆกูมันจะแบบ มันจะไม่มีอะไรเลยเว้ยมันจะหาง่ายเว้ยกูนะ กูมันเดาทางยากเว้ย ถ้าหาทุกห้องแล้วไม่เจออะไรอะนั่นแหละกู
เฮ้ยห้องนี้ทำไมเปิดไฟเองวะ ก็ไม่เคยเปิดแล้ว
กูเปิด ไอ้อ๋อนั้นกูไม่ได้เปิด
มาดูดิ
นี่
อุณหภูมิเท่าไหร่วะ
ตัวแหละ
เฮ้ยเฮ้ย9 9 9
เฮ้ยเดี๋ยวกูหยิบกระดาษอุจามาคุยตรงนี้แหละ
เหงาเนาะเหงาเนาะ
เออ เอ็งถือ EMF ดิ เอ็งถือกรงนกต่อ
โอ้ยเมื่อกี้ห้าห้าห้า
ห้าชิบหาย
ไปไปไป มีฟีดไหม
ไม่มี
ไม่ฟีดไม่ฟีด
แต่ก็มี
เดี๋ยวว่า
หลักฐานแรกคือห้า
เรารู้แค่
ก็ห้าเลย
ห้า
ห้าเลย
นี่
ไอ้เหี้ยเฮ้ย สัตว์มันได้
เฮ้ย ไอ้เคียมันเขียนคามือเลยเหรอ
มันถือมาสมุด เออมันเขียนคามือกูเลย
มันแปลว่ามันเลือกมึง
ไหน
กูนไอ้เหี้ย
แล้วแหละ
ไหนมันเขียนว่าอะไร
กูน
นายคือผู้ถูกเลือกเพื่อนนายคือผู้ถูกเลือก
หลักฐานที่สองก็คือ
แม่งโอ้
spirit book
กูน
กูนี่
จะผลิตกูนแล้วก็ EMF level 5แค่นี้แหละเหี้ยรู้แค่นี้เป็นกูนเลย
นายคือผู้ถูกเลือกเว้ย
เอออย่าเอาอะไรไปกูเอาไม่หมด
โอ้โหแม่ง
นายคือผู้ถูกเลือกไอ้เหี้ย
เฮ้ย
นายคือผู้ถูกเลือก
ไอ้สัตว์กูถูกเลือกของแท้
ผู้ถูกเลือก
แม่งถือสมุดใบเด่นมาไอ้สัตว์มันเขียนให้กูเลย
เฮ้ยตอนเนี้ ใคร
เขียนคามือเลย
คอมไว้บนโต๊ะบ้างแล้วมึงเอาเท้ารองใต้โต๊ะใช่ไหม เสียวขาบ้างไหมกูถาม
ไม่
เท้าลองใต้โต๊ะเหรอก็เสียวนะไอ้สัตว์
เป็นไงบ้าง กูเรียบร้อยไอ้สัตว์กูติดนะ
เรียบร้อยเหี้ยอะไรล่ะกูไม่เล่นแรกแล้ว
ไม่มีว่ะ
ไม่มีกระดานด้วย
เฮ้ยแล้วทำไมสมุดมันตกมาตรงนี้อ่ะ
เฮ้ยเจอแล้ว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  เอาเหี้ยคน spirit box มันทำเขินซากอะไร
เจอแล้ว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  แล้วครับนี่ เอ้ยเหี้ย ปิดไฟทำเหี้ยอะไรเนี่ย ถามก่อนเวนยูน
ไอ้เชี่ยเชี่ยเชี่ย
อะไร
มึงไอ้เด็กมึงดูด้านหลังมึงก่อน
อะไร เหี้ย
เฮ้ยให้กูเข้าก่อนสัตว์ วาง
มันอยู่นี่เหรอวะ
มันอยู่นี่เหรอวะ
เออมึงเข้ามาวาง
ใช่มันอยู่นี่นะ เฮ้ยหนาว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 
หนาวหนาวมาแล้วหนาวมาแล้วหลักฐานแรก
มันเจอดาราเหี้ยมันเจอดาราอุ้ย
เออ เชี่ย
โอเคแสดงว่ามันตอบกู
เจอตัวกูเจอตัว
แสดงว่ามันตอบกู เฮ้ย ฟีด
หลักฐานแรกหนาวครับ
อันแรกหนาว อันสอง Ghost of
Spirit Box แล้วก็กด orb ว่ามันตอบกู Spirit Box มันตอบกู
Spirit of เหรอ
เออแม่ง
Spirit Box
ปิดไฟแม่งก็ เออ
กูตัวไกลอีกแล้ว
แม่งปิดไฟ
เฮ้ยลองไปสำรวจรอบดิ
แม่งปิดไฟแล้วแม่งก็แอ้ใส่กู หมายถึงมันแอ้ใส่นี่นะมันหมายถึงมันแอ้ใส่ไอ้ต้านะไม่ใช่กูเพราะกูออกมาก่อน
กูเจอตัวเว้ยกูเจอตัวตอนที่ไฟดับอ่ะไฟดับในห้องน้ำอ่ะ
ไอ้เหี้ยจะเป็นมุกที่เก่าแก่เหลือเกินปิดไฟแล้วก็แห่ใส่
เคมันไม่เขียน โปรโตไกด์จบ คดี
กลับบ้าน
ไอ้สัตว์ เล็กบอกกูแต่งงานกับโปรตุเกสเลยไม่ได้วะ
นี่ไงมันเลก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 
นี่ แล้ว
มันเลกมันเลก
อ่า
กลับบ้านกลับบ้านพอพอพอเลิกเล่นเลิกเล่น ไอ้เหี้ยมึงเล่นได้คุยกับกูเลยอ่ะ
เจอดีมั้ย
เอ็งใส่ใจ
โอ้ถ้าแม่งเจอ demon แล้วแม่งคุยกับกูนะ ไอสัตว์ดูเหมือนกูจะได้แต่งงานกับผีจริงๆแล้วแหละ
มึงเล่นชู้อะไรเหี้ย
เด็กมาแม่งตอบทุกตัว
มึงก็
อย่าเล่นอย่าเล่น
ไม่มีเกลือโรยเกลือเล่น
ไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่นไอ้การพอพอกัดไม่เล่น
ไม่กำลัง
กัดกัดเผื่อมี quest ต้องใช้เกลือกัด
หมดละ
กูบอกแล้วเผื่อมี quest ต้องใช้เกลืออย่าเล่นไอ้เหี้ย
เกลือหมดแล้วไอ้เหี้ย
เราจะได้รู้ด้วยว่าผีอยู่ไหนเหี้ย ห้องเดิมปะ
เปิดไฟดิ
เฮ้ย
อะไรอยู่ขัดจี
ไม่มีไม่มี
เออหนังสือลอยได้เออ
คากิโอ้
หนังสือลอยได้
ย
เออ
เฮ้ย
เออเออ เออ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 
ไม่มีไม่มี
เออเออ
ปลอดภัยแล้วเว้ยกูอยู่บนเนี้ยกูปลอดภัยแล้ว
ไม่ปลอดภัยไม่ปลอดภัยถ้ามันเหล็ก
มึงอย่าเอาหนังสือมามึงอย่าเอาหนังสือมาให้กูกูเกลียดการเรียนโอ้ยเกลียดกูอีก มาดูห้องนี้แล้วมึงดูกูอีก
อะไรอยู่ขัดจี
อ๋อ
เหี้ย
ไอ้เหี้ยกูอยู่เนี่ย เล่นเหี้ยอะไรกันเนี่ยไอ้สัส
ลงไปโกมึงลงไปแล้วลงไปแล้ว ลงไปแล้วไอ้นอน ไอ้นอน ไอ้นอนไอ้นอน
ไอสัตว์ไป
ไอ้นอน ไอ้
ไอ้ที่นี่เล่นไหม
เฮ้ยเฮ้ยนี่มันเล
ไอ้อะไรอยู่ขัดจี
ของ
เล่พ่อ
ไอ้อะไรอยู่ขัดจีไอ้อะไรอยู่ขัดจี ใครกัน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 ตายแน่
เฮ้ย ห้องน้ำเปิด
เฮ้ย
ห้องน้ำเปิด
อะไรอยู่ขัดจี
เปิดเปิดเฮ้ย
อะไรอยู่ขัดจีอะไรอยู่ขัดจี
เฮ้ย เฮ้ยประตูล็อกจริงนะ
อะไรอยู่ขัดจี อะไรอยู่ขัดจี
นี่สัตว์
อย่างชอบ
ไอ้มึงแกล้งกู
ไม่ออกครับอะไรอยู่ขัดจี
โดนล่าท้าผีเลย
ปล่อยกู
ให้มึงอยู่คนเดียวแหละกัดนี่คือภารกิจของมึงเว้ยไปล่ามึงอยู่คนเดียวเว้ยไปสืบคนเดียวสืบคนเดียวเชื่อกูเชื่อกู
กูเปิดประตูได้แล้วไอ้เล็ก สัตว์ไปเหี้ยเข้า ไป ไปเหี้ยสำรวจกันแล้ว
อะไรอยู่ขัดจี
ไอ้เหี้ยนี่ไม่แต่แตกเลยไอ้เหี้ยไอ้การมันแตวแตก
สำรวจกันแล้วไอ้สัตว์
ไป สำรวจไปสำรวจกันไปสำรวจกัน
พี่แกไม่แตวแตก
ไปหมดเลยเหี้ย กูไม่อยู่เลยไอ้เหี้ย
อะไรอยู่กับอี เกิดอะไรขึ้นมา
ไม่มี Ghost Orb เลยว่ะเอ้ย
มีฟิล์มไหมล่ะ
ไม่มีเลยว่ะ
ออกก่อนไหม
เดี๋ยวก่อนนะ
ไอ้ใต้ป้า
อะไรวะ
อ๋อไม่มีไม่มี
โอเคไม่มีอะไรใช่ไหมไปออกก่อนแล้วกัน
เออเอาก่อนเอาก่อน
ไอะไรอยู่ขัดจี
ขอคนมี EMF หน่อยดิ
ไอ้สัตว์ปี
ต้องมีคนนึงเอา EMF ไปด้วย
อะไรอยู่กับจี ไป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 กับกู
มึงไปทำอะไรตรงนั้น
ไม่ไปนะ
มันกลัวแล้วเนาะไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยโดนกูแกล้งขัดออปติเมต
อ้าวพวกที่ ไปได้แล้ว ต้องมีคน
โอเคนี่
พอได้แล้วไอ้เหี้ยพอได้แล้วออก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 ได้แล้ว พอแล้วไอ้เหี้ยเลิกเล่นเลิกเล่นไอ้สัตว์ กูน่าคิดมุกปัญญาอ่อนนี่เลย กูน่าคิดมุกปัญญาอ่อนนี่เลยสัตว์
เฮ้ยประตูเปิดไม่ได้นี่กูพูดจริง
กูไม่จริงไอ้สัตว์ขี้โม้
เปิดไม่ได้ก็เบียร์แล้ว
ไปไอ ไปถือ EMF ตามพวกกูมาดิใครก็ได้สักคนหนึ่งอ่ะ
เคเค กูทิ้งแค่นี้ก่อน
เออไปไปเราจะไม่แกล้งกันอีกละไปเราไม่แกล้งเราไม่แกล้งเราไม่แกล้งกันละ
เคไป ไปก่อน ไม่แกล้งเลย
เล่นเอาจริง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 
ไม่ต้องแกล้ง
เชี่ยนี่เอาอีกละไอ้สัตว์
อ้าว
อ้าว
ไม่มีกระดาษอุจา ไม่มีกระดาษอุจา
พวกเคี้ยพวกนี้
ออกแล้วไอ้สัตว์ โอ้ยเหี้ยทิ้งของกันเต็มเลยสัตว์มึงดูมาทิ้งของดีอ่ะ
เออน่าเกลียดไม่ไหว
ไอ้เหี้ยเด็กเรียบร้อย
แต่เรามันก็ชิวเกิน
<laughs> เอามึงไปถามอะไรตรงนั้นนะเพื่อน
กูต้องการออกตอนนี้
ไม่กินนี่
เฮ้ยไอ้เหี้ยปล่อยกูออกเร็วไอ้ ปล่อยกูออกไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
โอ้โห เด็กเที่ย
มึงนี่มึงแกล้งเลยนี่ไม่ว่าเตรียมล่าท้า
ไปกันได้แล้วไอ้สัตว์พวกนี้โอ้โห
ไปพอเลิกเล่นไอ้เหี้ย
แม่งเราจะได้งานกันไหมเนี่ย
เออวันนี้คงไม่เสร็จหรอกไอ้เหี้ยภารกิจเดียวเนี่ยไอ้เหี้ยแค่บ้านเดียวก็ไม่เสร็จแล้ว
บ้านเดียวเรายังเล่นยังไม่เสร็จ
มึงจะปิดไฟหาพ่อมึงเหรอ เปิดไฟสัตว์
ไปหาพ่อมึงเลย
โอเคไอ้สัตว์มันปิดไฟของจริง เอาเป็นว่าคลิปในวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะตอนนี้ก็ไม่ได้ล่าท้าผีอะไรหรอกเพื่อนแม่ง
นี่คือการกำ
มาแล้ว
เล่นเหี้ยกันเต็มเลยสัตว์ผมก็ต้องขอไปตัวไปละวันนี้ก็กดแชร์กด subscribe ผมด้วยละกันไปละไปครับ